สวัสดีครับอยู่กับผมดั้มอีสานใต้หล่อๆจ้วดๆนะครับ วันนี้พามาดูเจ้า sk045 ครับ เจ้าของบอกปล่อยนะครับผม เจ้าของบอกปล่อยครับ ปล่อย53ครับผม เอกสารซื้อขายพร้อมครับ53 หมื่นครับ ต่อรองกันได้ครับนิดหน่อยครับ ย้อนแสงนิดนึงนะครับผม ดินแข็งพอสมควรนะครับตรงนี้นี่ นี่ครับทำงานคล่องแคล่วคล่องตัวครับว่องไว อายุอานามก็แก่พอสมควรครับ คุณปู่เลยครับ นี่ แรงครับ อดีตเคยรอเคยแรง เจ้าโกเบโก้โกเบลโก้ SK045 ครับ Mark II นี่ครับ โอ้แรงจัดครับ ตัวนี้นี่ใครซื้อไปได้บุงกี5ฟันครับ5ฟันนะครับผมตัวนี้ เคลียร์สักนิดนึงครับ แม่ คล่องแคล่วครับ คล่องตัวสูงครับผม ถึงจะแก่มีอายุ ตามครับ แต่เก๋าครับผม ความเก๋าของเขานี่ยกให้ที่หนึ่งครับ แก่แต่ยังสมบูรณ์ครับ นี่ บิดโชว์ครับหมุนตัวโชว์ นี่เอาเรื่องครับ นี่เป็นไงล่ะครับ สวยจัดครับ ควันกรุ๊บเลยครับผม ตัวนี้นี่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มาก เดี๋ยวลงข้างล่างก่อนครับผม เดี๋ยวคอยรถมาก่อนนะครับผม คอยรถมาถึงจะ ได้เห็นศักยภาพในการทำงานของเครื่องจักรครับ ใครสนใจก็ ติดต่อมาได้เลยนะครับ 0625489240 นะครับ ทวนนะครับ 0625489240 นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์ให้ครับ ขึ้นเบอร์ไว้ ในคลิปแล้วก็ ใต้ description ครับ หรือคำอธิบายของคลิปนี่เลยครับ เดี๋ยวคอยรถมาก่อนครับ เจ้าซีรีส์500ครับ มาแล้วครับ แหมหล่อจัดครับ JO7E ครับ วนรถมาใส่ดินครับ นี่ครับ เตรียมตัวครับ เตรียมตัววางดินครับ นี่ครับ แถวนี้แล้งครับผม แล้งมากครับ ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลครับ ใส่ไปหนึ่งตักแล้วครับ ตัวนี้ขายครับ 53 53 หมื่น เจ้าของขายครับ เจ้าของอยากขายครับผม มาชมสมรรถนะในการทำงานของเจ้า SK045 นะครับ ถือว่าคล่องแคล่วว่องไวครับ คล่องตัวสูง สมบูรณ์ครับ ตัวนี้สมบูรณ์แบบ เครื่องปั๊มแพ control แห้งกิ๊กครับ ตัวนี้ คลิปนี้ก็จบด้วยเจ้าซีรีส์500 ครับ นี่สุดยอดครับ 53 หมื่นครับ ต่อรองครับ 53 ต่อรอง เบอร์โทรศัพท์ก็ 062 ครับ 548 9240 ครับ 0625489240 นะครับผม ใครอยากได้แมคโครไปทำงานครับ ติดต่อมาครับ สมบูรณ์ครับคันนี้ เครื่องปั๊มแพ control แห้งกิ๊กครับ คันนี้นี่ผมชอบนะครับ สวยครับ นี่ไม่มีซีลรั่วเลยครับ ซีลไม่มีรั่วครับ ได้ข่าวว่าเพิ่งเปลี่ยนซีลนะครับ เปลี่ยนสี่กระบอกหรือห้ากระบอกนี่เลยครับ สี่ครับ เพราะว่ามันมีสี่กระบอก เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ